ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ครับเจอน้ำอ้อยกับเครื่องปั่นอ้อยอัตโนมัตินะครับที่เวียดนามนะครับเลยถ่ายเก็บมาฝากกันนะครับน่ารักน่ากินดี
ครับ แวะซื้อน้ำอ้อยที่ ระหว่างทางเดิน
โมดลี่เนื้อเนี้ย
6,000
เนื้อเนี้ยใช่ไหมน้ำอ้อย
เห็นอะไรเจ๋งๆก็อยากให้มีที่เมืองไทยนะครับ
นี่น้ำอ้อยเวียดนามครับ
อุ้ยได้ไง
เฮ้ย คั้นแบบนี้เลยโอ้ my god คั้นอย่างนี้เลยคั้นอย่างนี้เลย เอาใส่เครื่องนี่เป็นเครื่องคั้นน้ำอ้อยโดยเฉพาะ
โมดลี่โมดลี่เนื้อเนี้ย
โอ้อัตโนมัติมาก
บอกเลยเนื้อเนี้ยโมดลี่เนื้อเนี้ย
มันค่อยๆเข้าไปเอง ว้าว เอาแล้วออกมาเป็นน้ำตรงไหนอ่ะตรงนี้ อ๋อตรงนี้ออกมาเป็นน้ำ
อันนี้เป็นแบบไฮโซที่สุด
โอ
เป็นเค้รื่องคั้นไฮโซที่สุด
ใช้เวลาไม่ถึงนาทีเท่านั้นนะครับสำเร็จเรียบร้อยออกมาแล้วนะครับ
ดูเป็นระบบ สมบูรณ์มากเลยไม่ใช่ดูเอง ระบบอัตโนมัติมากๆนะครับสำหรับเครื่องคั้นน้ำอ้อยที่เวียดนามแบบนี้นะ
เท่าไหร่
6,000
สั่งน้ำอ้อยนะครับแล้วก็คั้นกันสดๆตรงนี้เลยนะครับเยี่ยมมาก
นี่เทแบบนี้แล้ว นี่เขาก็ มันผสมมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม คั้นมาเพียวๆ ต้องดูว่าเพียวๆไหม
อุ้ยเป็นน้ำอ้อยสีแบบ สีแบบเข้มข้นมาก
Hả? Đầy đủ luôn hả?
ชิมหานะ
ขออนุญาต
อุ้ย รสชาติมันแบบ
เอ้าเงินทอนครับ 6,000 ครับอันนี้ 6,000 ย้อนแสงนิดนึงนะครับ
หวานมากเลยอ่ะ สีมันแบบเข้มเข้ม
นี่ครับ
เป็นอ้อยที่สีเข้มมาก
น้ำอ้อย เวียดนาม รสชาติจะเป็นยังไง ขอชิมก่อน โอ้นี่น้ำอ้อยเพียวๆเลยครับ คั้นมาแบบท่อนเมื่อกี้ทั้งท่อน
เพียวๆระวังเมานะ
เฮ้ยเมาเหรอ ไม่เมาด้วยเหรอไม่เมาตลกแล้ว
เพียวๆไง
นี่มันน้ำอ้อยมันน้ำผลไม้ สดชื่นสะอาด เครื่องแบบว่าอัตโนมัติสุดๆใส่ก้านเดียวได้มา1แก้ว ใส่2ก้านได้2แก้วแน่นอน นี่ครับอ้อยที่เขาเอามาคั้นเมื่อกี้1ก้านได้1แก้วพอดีเลย ก็ได้แก้วมาเป็นแบบนี้
ไปเที่ยวมานะครับเจออะไรsadoodtaก็เก็บมาฝากกันนะครับในแอดชัดsadoodtaนะครับ เรื่องราวน่าสนใจระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวครับซึ่งเราจะอัปโหลดกันทุกวันจันทร์นะครับ 1 ทุ่มเจอกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องท่องเที่ยวsadoodtaด้วยนะครับฝากติดตามด้วยครับ